รู้สึกว่าประทับใจในสิ่งก่อสร้างนะครับที่สร้างสรรค์งานศิลปะ นะเชื่อมโยงใน หลายๆศาสนา เป็นการปลูกฝังเกี่ยวกับด้านคุณธรรมจริยธรรมเป็นสิ่งที่น่าชื่นชมนะครับและน่าจะเป็นสิ่งที่ปลูกฝังให้คุณธรรมกับเด็กและเยาวชนซึ่งจะทำให้คนนั้นเป็นคนดีมีคุณธรรมจริยธรรมและสร้างให้เป็นคนดีในสังคมและประเทศชาติต่อไป จากการที่ดูจากศิลปะ ในทุกๆด้านทุกมุมตามเสาตามสิ่งฝาผนังต่างๆ มันเป็นคติพจน์ที่สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างดีครับ
ไม่ว่าจะเป็น คนประเภทมีความรู้เรื่องศิลปะหรือไม่มีศิลปะส่วนตัวผมเองไม่มีความรู้เรื่องศิลปะเลยแต่ดูแล้วซาบซึ้งเป็นกระบวนการที่สื่อความรู้ที่เป็นขั้นเป็นตอนแต่ดีแล้วแหละที่มีการถ่ายทอดเรื่องศิลปะเพื่อที่จะได้เป็นศิลปะที่จรรโลงให้กับโลกใบนี้ได้
อ๋อก็จะไปใช้ในการที่จะ ปลูกฝังในองค์กรนะในหน่วยงานซึ่งจะเผยแพร่ให้กับข้าราชการครูบุคลากรทางการศึกษาที่เป็นคนที่สร้างเด็กให้มีคุณธรรมนั้นเอาไปใช้ในในชีวิตประจำวันในการดำเนินชีวิตในการทำงาน
ในเรื่องของจินตนาการมันสามารถที่จะผลักดันจากแรงผลักที่อยู่ภายในใจของเรา ความมุ่งมั่นภายในกายภายในใจของเรามันสามารถที่จะผลิตหรือสร้างสิ่งมหัศจรรย์ออกมาได้ อันนี้คือความมหัศจรรย์ในเรื่องของแรงบันดาลใจของแต่ละคน ในกระบวนการเกิด เรามีที่มาที่ไปอย่างไรนะครับ แล้วก็ระหว่างการเกิดไปถึงแก่เราก็มีการดำรงชีวิตเรามีครอบครัวอย่างไรเราอยู่กับคนอื่นอย่างไรเรามีปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นอย่างไรมีสังคมที่เอื้ออาทรสังคมที่ดูแลซึ่งกันและกันตัวนี้จะเป็นตัวที่สอนเราได้อย่างดีนี่คือความเป็นสัจธรรมที่มองเห็นภาพจากปราสาทแห่งเดียว
ใครที่ไม่มีความรู้เรื่องครอบครัวไม่มีความรู้เรื่องสังคม ไม่มีความรู้เรื่องความเป็นอยู่ของมนุษยชาติแท้จริงแล้ว เรามาสถานที่แห่งนี้ที่เดียวนะครับท่านกลับไปรับรองว่าท่านจะได้อะไรดีๆไปใช้ไปปฏิบัติเพื่อจะให้สังคมประเทศชาติของเราอยู่เย็นเป็นสุข ดังปรารถนาของคุณเล็กเขาครับขอบคุณมากครับ